เอาเลยดิ
เอา แนวไม่ก่อน
เอาเลยเอาเลย เอา
จัดส่ง
เอาผมเปิดให้ก็ได้ไหมเอาปะ
มาเลยไง เออ
เอา อะไรบ้างเนี่ย
นี่จัดออกมาสี่ห้า
โทรศัพท์ไอ้แจ้งมาอยู่เลย
ฮะ
โทรศัพท์ไอ้แจ้งมา
แจ้งเหรอ
โทรศัพท์ผมก็เบื่อแถมมาไทย
เปลี่ยนโทรศัพท์มาใส่ตรงนี้ เอาไปเอากัน เดี๋ยวเอากันจัดไปส่งกันไปจัดส่ง
เตะเตะนั่นน่ะ
เดี๋ยว
เอาไป
มาเดี๋ยว
เดี๋ยวมีคุณมาตั้งหลาย กันหน่อย
ที่ว่าเอาลงมาก่อนจัดน่ะ เนื้อหนึ่ง เดี๋ยวมันบด ถ้าก็ไม่คิดกันไม่ได้
ผมเลยว่า ผมเลยว่ามีครับอะไรที่ตรงผมว่า ผมก็ว่ามีอยู่
ว่าเสียเขาว่าอยู่ มันบทงานไอ้คนข้างนอกเหรอ
โอ้ยนี่
ไม่เยอะ ไอ้ มันแบบ
แต่แม่ครับลูกน้องขี่กระตือแล้วมีจากพวกเราอีก
มึงยางหนีแล้วไอ้ว่ามันบ่ไหวแห่ ไอ้ก็ถือว่าสุดยอดให้เป็นเศร้าหน้ามัน ถ้าเสียไทยอ่ะ
ไอ้เรื่อง ผมไม่เราอยากจะได้ไปได้ปลาหรอก
โอ้ยว่ากินง่ายอยู่เลยสงสัยเลย
ไอ้เราผมว่าต้องผมเองผมไม่ได้ว่า
กูเบิ่งเพียงเหนียวเปียกบ่ได้เหนียวบ่เคยเห็นสิบกันแล้วบ่ปานนี้เหรอ
ผมก็ยังว่าโอ้อยากจะได้หรอก ผมก็ยังว่าโอ้โหโถว่ะ
บ่ไหวแล้วพี่ก็ประมาณนั้นอยู่เลย
นะ
ประมาณ
ว่าทำได้กันเข้าครับอย่างเดียว
นะ
ไปปัญหาลูกน้องนี้ผม
อ่า
ก็รับแล้วผมรับแล้วมันอยู่แนวนี้ไง
คิดกันนี่วัดด่านนี่ได้ป่ะ
โอ้ยหนีแล้วสองคนอ่ะ คือถ้ามันถามมามันนั่นมันคือมันหลายไง
โอ้โหยังไงเลยเอา
ตัวไหนแล้วนี่
สุดเยียงหัวเยียงเมื่อน่ะ เอางานพระเอกได้กับเราเหมือนกัน
บ่แม่นผมก็บ่เอาอีกอย่างไงผมเอาแล้วมันเป็นแนวนี้ไง
มันบ่สนใจเฮาสิ
เออต้องหางานไปอีกไงฉันคิดว่าบริษัทอีกเลย เออ
บอกเราไปด้วย
ว่าผมเอาแล้วผมสนใจไง
เออ
ไหนผมคิดว่าเอง
เอางานเฮาแล้วแต่ที่ตกอยู่บ่ตกอยู่ก็บ่สนใจแล้วเพราะมัน
วันไหนเขาบอกว่าแม่ไม่รู้ถามเลยก็หลับพูดอ่านแต่แม่นี้ เอ๊ะกดสต็อปไปนะ
28 29 30โอเค